เออได้แล้ว
ได้ไหม
อ๋อเออได้
ได้ไหม
ได้ พอตั้งค่า ล็อกแนว อุปกรณ์หมุน ใช่ไหม กดล็อกแนวโปรด
การวางแนวหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ
นั่นแหละ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะ
เออมีคนเข้ามาดูเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะอ้าวปลดอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วคราวนี้
เดือนเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละมันตอนนี้
เดี๋ยวตอนนี้มันล็อกอยู่
มันล็อก มันจะต้องเอาตรงเนี้ยให้ไอ้นี่เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่
โปรด
เมื่อกี้นี่ลองแล้ว
ไม่ใช่ดินี่ดิไหนช่วงกดตรงไหนมาตะกี้ ไม่ เข้ามาสองคน ใครเนาะสองคนนี่ มองไม่เห็นคอมเมนต์ ไอ้ไม่ใช่อันนี้ภาพไอ้นั่น ไอ้ไหนแล้ว ทำไม หมุนมันไม่มันอันนี้มันต้องเข้าไปอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดตัวนั้นเอฟเฟกต์ มาตะกี้เขาให้กดไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ ดูเข้าไปตั้งค่ากัน
เออ ตั้งค่าชุมชน สแปม มันไม่อันนี้ เออแนวตั้งเป็นแนวนอนนะดูมาตะกี้แล้วนะมันไปตรงไหนอะที่เขา เอาไอ้เนี่ย อันนี้เราคอเอียงอยู่นะเนี่ย <laughs> เอ้ยมีคนที่กดถูกใจเราคอเอียงอยู่ใครเนาะ คอมเมนต์ก็ไม่เห็น
ดูไหม
นี่ เดี๋ยว กดตัวไหนตัวเคลียร์
อืม
ค้างอยู่ เนี่ย มันไอ้นี่ไง พี่น้องเอ้ยสี่คน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยายจ่อยกด ไปกดตัวไหนอ่ะตัวนี้ช่วง
ยังบันทึกไม่ได้
ไอ้ละไฮไลท์เออมันถึงไม่ได้
เนี่ยมันล็อกเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง เออ
ทำยังไงมันถึงจะไม่ล็อก
เดี๋ยวทำยังไงถึงจะไม่รอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
เหรอ หาใหม่ก่อน
ยายจ่อยกำลังไอ้นี่อยู่หาวิธี <laughs> หาวิธีปรับอยู่มันปรับไม่ได้ พี่น้อง bye bye ก่อนนะ bye bye เดี๋ยวเอาใหม่